กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ถ้าใจดีอยู่ที่ไหนก็อบอุ่น ถ้าใจบุญอยู่ที่ไหนร่มเย็นยิ่ง ถ้าใจงามทำอะไรเด่นดีจริง เกิดทุกสิ่งถ้าใจเย็นก็สบาย จิตสบายจิตสงบย่อมพบธรรม ฝึกน้อมนำตามคำสอนอย่างมากหลาย ละวางได้จิตใจย่อมผ่อนคลาย ทุกข์มลายเพราะมีธรรมนำจิตตน